ฉันน่ะนะ อยากจะได้ลูกสะใภ้ที่กิริยามารยาทงดงามนะจ๊ะ
หนูสุดสวัสด
หนูสุดสวัสด แม่หนูสุดสวาทเนี่ยนะ กิริยามารยาทอ่อนหวาน ใครได้ไปเป็นแม่ศรีเรือนนี่นะรับรองมีความสุขมากๆเลย จริงแม่ตาสัน
ครับแม่
พี่หยุดนะพี่หยุด จะให้ฉันมาป้อนข้าวแม่ทำไมเนี่ย ฉันเคยทำซะที่ไหน โง่ชะมัด
ช่วยเอากระโถนน่ะมาไว้ตรงนี้หน่อยได้ไหม
อ่ะ
ถ้าเองมัวแต่คิดว่าน้องเป็นเด็กอยู่ล่ำไปแบบเนี้ย สักวันมันจะทำให้เองต้องลำบากนะ
สุดสวาทมันก็น้องสาวฉัน ถ้าในภายภาคหน้า น้องมันจะทำให้ฉันลำบากจริงๆ ฉันก็เต็มใจจ้ะแม่ สุดสวาท เธอจะมากเกินไปแล้วนะ
เฮ้ย สุดสวัสดิ์มายืนตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่หล่อนแต่งงานเข้ามาที่เนี่ย ฉันไม่เห็นหล่อนทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย ข้าวของเครื่องใช้หล่อนก็เอาขึ้นไปกินข้างบนไม่เก็บไม่ล้าง
นี่ฉันแต่งมาเป็นเมียนะ ไม่ได้มาเป็นคนรับใช้
จัดการอะไรสักอย่างเถอะค่ะคุณแม่
ปล่อยให้แม่จัดการนะสัน
นี่พวกแกทำอะไรกันสาดน้ำใส่ฉันทำไม
นางหวานนะตั้งแต่แต่งงานเข้าไปที่บ้านฉันนะแม้งานบ้านมันไม่เคยหยิบเคยจับตื่นนอนก็ตั้งบ่าย
พวกมึงนินทากูกันใช่ไหม
ปรับปรุงตัวซะนะสุดสวัสด
แม่พี่กับน้องพี่ รังแกด่าว่าฉันเสียเสียหาย แล้วพี่ยังจะมาสั่งฉันให้ปรับปรุงตัวอีกเหรอ พี่ยังเห็นฉันเป็นเมียอยู่หรือเปล่า